จีนเทามันจะไม่เกิดถ้าไม่มีไทยเทาไปเอื้อ และถามว่าเราเนี่ยรักประเทศขนาดไหน แต่ที่น่าตกใจน่าเป็นห่วง แล้วก็มองว่ายิ่งกว่าหน้าวิกฤตกันตอนนี้คือว่าคนไทยหลายคนเนี่ยพร้อมจะเอื้อประโยชน์ให้เขา พร้อมจะเป็นนอมินีให้เขา เจอหลายคำถามมากเลยว่า มีคนจีนจะมาซื้อที่ไหมมีคนจีนอยากจะมาลงทุนไหม สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการรู้ทันในเรื่องของเครื่องมือที่จีนเขาใช้ เราก็รู้ว่าเขาใช้ในเรื่องของ QR code e-wallet ในการจ่ายเงินทาง Alipay WeChat Pay แล้วก็มีการใช้นอมินี ถามว่าไทยเนี่ยรู้ทันเนี่ยในการตรวจสอบนอมินีอย่างเข้มข้นไหม เพราะว่านอมินีมันไม่ใช่แค่ตัวแทนแค่บริษัทหนึ่งแล้วจบ แต่มันเป็นนอมินีลักษณะที่ว่านอมินีซ้อนนอมินีในแต่ละองค์กรเข้ามา ถ้าหากว่าเรามีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นเนี่ยแล้วก็ดูแหล่งที่มาของแหล่งเงินทุนว่าเงินก้อนนี้มาจากไหน เราก็สามารถจะตรวจสอบได้ว่าตรงนี้เทาหรือไม่เทา หรือว่าเป็นสีเทาในเฉดไหน ขณะเดียวกันเนี่ยสำคัญก็คือความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐ เราจะไม่ปล่อยให้เกิดการทูตแบบเป็นภาคประชาชน ในการทูตระหว่างรัฐเนี่ยเราควรจะมีข้อมูลที่มัน back-end กันอะระหว่างจีนระหว่างไทยเราเนี่ยซึ่งอันนี้ถ้าขอไปเนี่ยตรวจสอบได้ เพราะว่าจีนเองก็ขอสิงคโปร์ได้
เขาก็มีแบล็คลิสต์อยู่
เขามีอยู่แล้วก็คือว่าเรามีการจะขอตรวจสอบตรงนี้
ค่ะ
อีกประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือ เขตควบคุมพิเศษไม่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือในเขตอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีการตรวจสอบกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เขาได้ทำไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบจะไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการตรวจสอบนี้ไม่ได้ว่าหมายถึงว่าการเฝ้าระแวงหรือระวัง แต่เป็นการตรวจสอบที่ว่าเขาทำอย่างถูกต้องไหมเพราะว่าช่วงที่ทำห้วยขวางเนี่ยสำนักงานเขตห้วยขวางยุคนั้นเนี่ยจะน่ารักมากขยันตรวจทุกวันจันทร์
อืม
แล้วก็พอเปลี่ยนผู้บริหารก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งและขณะเดียวกันว่าถ้าเรามาดูเนี่ยในเขตที่เป็นเรื่องของเขตอุตสาหกรรมหรือเขตท่องเที่ยวเนี่ยมีการตรวจสอบที่ว่าแหล่งเงินหรือว่าแหล่งนอมินีไหมหรือเป็นแหล่งที่ฟอกไหมซึ่งเนี้ยภาครัฐเนี่ยสามารถทำได้โดยที่ว่าเราไม่ได้ไปรบกวนเขาทำในขอบเขตของเราในอำนาจที่เราจะทำได้สุดท้ายคือประชาชนทุกคนต้องเป็นหูเป็นตาเพราะอย่างที่ว่าเราเคยอยู่จีนมาเราจะเห็นคนจีนที่เป็นคนแก่ๆเนี่ยเราเดินขึ้นตึกลงเนี่ยเขาจะสงสัยว่าเธอเป็นคนที่ไหนมาจากไหนเนี่ยซึ่งท่านเรากลุ่มเหล่านี้ก็สามารถที่จะเป็นหูเป็นตาได้แต่กลับกันบางทีเราจะเห็นบางคนผันตัวไปเป็นนอมินีให้คนจีนก็มี แต่สำคัญคือว่าระหว่างรัฐกับรัฐเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบหรือข้อมูลเนี่ยที่มันชัดเจนเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลเป็น Big Data เพราะว่าจีนเองก็มี Big Data ที่เยอะแล้วก็เก็บได้อย่างเคลียร์ที่จะ แบ่งปันได้ในสิ่งที่จะนำเสนอ
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.